สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ตอนนี้นี่ผมมาอยู่ที่สถานีขนส่งของตรงเมืองเชาด็อกนะครับ ก็กำลังจะขึ้นรถบัสกลางคืนนะครับหรือว่ารถบัสนอนของเวียดนามนะครับ เป็นรถบัสของบริษัทฟูต้าเอ็กซ์เพรสนะครับสีส้มคันนี้นะครับ ก็เป็นรถบัสนอนนะครับจากเชาด็อกครับจะไปที่เมืองกรุงโฮจิมินห์ซิตี้ครับ ออกตอนประมาณ 4 ทุ่มนะครับ แล้วก็จะไปถึงตามกำหนดที่โฮจิมินห์เนี่ยประมาณตี 4นะครับ ก็ใช้เวลาในการเดินทาง 6 ชั่วโมงครับ ตอนนี้คนก็กำลังทยอยขึ้นสู่รถบัสกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นตามไปนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมบรรยากาศ บริเวณด้านบนรถบัสพร้อมกันครับ ตอนนี้นี่ขึ้นมาบนรถบัสแล้วนะครับ ของผมนี่ได้ เป็น A10 นะครับ หรือว่า A10 นะครับ เดี๋ยวดูก่อน A10 A10 หรือว่า A10 นี่ 6B 7C 7 7B นะครับ 9C อ๋อโอเค นะครับก็อยู่ตรงนี้ครับ A10 นี่ครับเจอแล้วนึกว่าอยู่ข้างหลัง นะครับ ก็ได้มาแล้วครับ A10 นะครับ นี่ครับรถนอนของ บริษัท โฟต้าเอ็กซ์เพรสครับ นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามแบบเต็มๆกันเลยครับสำหรับ ในส่วนของจุดเบาะที่นั่งหรือว่าที่นอนนะครับตอนนี้รถบัสของ บริษัทฟูต้านี่ก็ออกจากสถานีขนส่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงครับไปที่กรุงโฮจิมินห์นะครับนี่ด้านหน้ามีเป็นจอ LCD นะครับ ปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีสายสำหรับเสียบ headphone หรือว่าหูฟังนะครับอันนี้จะเป็นไฟ นะครับเปิดส่องสว่างบริเวณจุดด้านบนอันนี้เป็น จุดของที่ชาร์จพวก โทรศัพท์มือถือนะครับเป็นจุดของที่ชาร์จแบตนะครับแล้วก็ เขาก็มีแจกเป็นน้ำเปล่า1ขวดนะครับแล้วก็เป็น ลักษณะคล้ายๆกับ เป็นผ้าเช็ดหน้านะครับเนี่ย Futa Bus Lines ฟูต้าเอ็กซ์เพรสนะครับ คล้ายๆกับผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ด มือนะครับ ส่วนตรงนี้นี่จะเป็น ตั๋วนะครับ ตั๋วโดยสารที่ผมซื้อมานะครับ จากชาวด็อกไปที่ไซกอนหรือว่าโฮจิมินห์นะครับ เวลาออกนี่ 4 ทุ่มนะครับ ส่วนราคาค่าตั๋วเนี่ยอยู่ที่ 210,000 ดอง หรือว่าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 330 บาทนะฮะ โอ้ดู จุดของเบาะที่นั่งของ
Đầu tiên thay mặt công ty nhân viên
เบาะอื่น นะ ครับเนี่ยครับ
xin sức khỏe và lời chào xin
มีผ้าห่มให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีผ้าม่านนะครับ
8433 mã số 24
ก็มีทั้งชั้นล่างก็ชั้นบนนะครับ
nhắc lại
นี่ก็จะเป็นจุดของชั้นบน อันนี้เป็นที่นั่ง 6A
mã số 24
นะครับ อันนี้เป็นชั้นล่างส่วนผม ได้
Từ bến xe Châu Đốc đi bến xe miền Tây có lộ trình khoảng 250 km,
ตรง ชั้นล่าง นะครับหรือว่าเบาะล่างนะครับ
tốc độ trung bình
เดี๋ยวจะลองเปิดไฟให้ดูนะนี่
6 tiếng chiều theo quốc lộ lưu thông trên đường. Trên đường đi, quý khách có ghé qua trạm thăm bọc cá hè Tiền Giang và đợi quý khách có 25 phút để uống và nghỉ ngơi.
ไฟส่องสว่าง อยู่จุด ด้าน บนตรงนี้นะครับ
Sau 25 phút, quý khách vui lòng thông báo trở lại xe để thực hiện nhiệm vụ.
เปิด ไฟแล้วก็ ตรงนี้ นี่เป็นการ เปิดจอ LCD ครับเดี๋ยวดูว่า
Việc khai thác xe là đây
จะเปิดได้หรือเปล่านะ
có trong một ở bên trình diễn khu vực trình diễn Nguyễn Thị. Lưu ý không dùng đem những đồ ăn hạt màu lên xe như bánh bao, bánh mì, cơm hộp, nhân ăn hành lý tư trang trên xe, quý khách tự bảo quản.
ขึ้น มาครับ ทา โก้บัส
Khách nào có nhu cầu sử dụng điện thoại đeo tai nghe để tránh làm phiền người kế bên. Cảm ơn.
เปิดรู้สึกว่าจะไม่มีสัญญาณนะ คือเปิดได้จริงครับ แต่ไม่มีสัญญาณนะครับ ก็ไม่สามารถดูได้นะฮะ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ราคา 330 บาท อ๋อ ตอนนี้นี่ทาง พนักงานเนี่ยเขาปิดไฟบนรถแล้วนะครับ เนี่ยครับ รถบัสก็กำลังมุ่งหน้า จะเดินทาง นะครับ ไปยังจุดหมายปลายทาง ส่วนจุดหมายปลายทางผมเนี่ยจะอยู่ที่ กรุงโฮจิมินห์หรือว่าที่ไซกอนนะครับ ผมนั่งอยู่ตรงเบาะตรงกลางครับ ก็มองแบบนี้นี่อาจจะไม่เห็นอะไรนะ เดี๋ยวมาชมคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนที่ถึงที่สถานีขนส่งของกรุงโฮจิมินห์ครับ เอาครับก็ตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถึงที่สถานีขนส่งที่ กรุงโฮจิมินห์ซิตี้ครับ คือ ตอนนี้ตามกำหนดการเดิมนะครับ ที่คาดเอาไว้ก็คือประมาณถึงตี 4แต่ตอนนี้เนี่ยเพิ่ง ยังไม่ตี 3เลยนะครับ ก็ ใช้เวลาเดินทางจากชาวด็อกมาที่โฮจิมินห์เนี่ยประมาณ ราวๆ ไม่ถึง5ชั่วโมงนะครับ ตามกำหนดการเดิมเนี่ยผมกะเอาไว้ประมาณ6ชั่วโมงครับ ก็เนี่ยครับบรรยากาศของ สถานีขนส่งเป็นสถานีขนส่ง สายใต้ที่กรุงโฮจิมินห์ซิตี้ครับ ลานนี้นี่ก็จะเป็นของ บริษัทฟูต้านะครับฟูต้าเอ็กซ์เพรสที่ผมนั่งมาเขาก็จอดกันบริเวณเนี้ยนะครับ นะบรรยากาศของ สถานีขนส่งสายใต้นะครับ ในช่วงเวลา ประมาณจะตี 3นะครับ พวกรถมินิบัสรถ บัสอะไรก็จะจอดกันอยู่ตรงนี้นะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ในช่วงเวลากลางดึกนะครับ ก็ผมก็คงจะนั่งรอที่สถานีนี้ครับ รอให้มันเช้าสักนิดนะครับก่อนที่จะ หารถบัสหรือรถเมล์เนี่ยเพื่อ เดินทางต่อไปยังบริเวณ พื้นที่โซน จุด ใจกลางเมืองนะครับ บริเวณย่านแถวฟาร์มงูเหลาไปเริ่มต้นแถวนั้นก่อนนะฮะ นี่ครับบรรยากาศของ คลิปนะครับเรื่องราวของรถบัสนอนที่เวียดนามครับ ที่ผมนั่งมาจาก เมืองเชาด็อกครับมาที่ กรุงโฮจิมินห์ซิตี้ของประเทศเวียดนามนะครับ เอาครับสำหรับเรื่องราวของ รถบัสนอนเวียดนามนะครับที่ผมนั่งจาก เชาด็อกมาที่โฮจิมินห์ซิตี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ